นี่ครับพี่น้องครับ โอ้โห ข้าวหอมปทุมของพี่จุครับ ดูเลยครับ มีตะลวงนั้นเลยครับ ยอดเลยครับ โอ้โห เม็ดสวยใสนะครับ เต่ง รวงใหญ่รวงยาวมากนะครับ ดูดิครับ โอ้โห
ปทุมเหมือนกันปทุมหนึ่งครับ
โอ้ไอ้ที่เขียวๆนั่นคือข้าวดีด
ใช่ครับ
แล้ว
ผมผมเกลี้ยงว่ามั้งของผมยาไม่มีเลยไม่มีเลย
อ่า
จริงๆเขียวหมดเนี่ยเสมอตลอดเลยเนี่ยเห็นไหมเสมออย่างเงี้ยแต่ของเขานี่ยาเลยอ่ะ
ครับ อ๋อ
ยายาดีดอ่ะนั่นแหละเขียวเขียวเยอะกว่านี้ครับ ไม่ไม่เห็นข้าวเลยครับ
แล้วใช้ไปแล้วหญ้าเป็นไง เบาเลย
โหเบามากเลยครับ แต่เมื่อก่อนผมก็ต้องสงสัยสงสัยใช่เลยนะฮอร์โมนตัวนี้ถูกทุกจุดเลย คุมอยู่เลย
อืม ใช่ไหมฮอร์โมนนะครับ
ใช่ใช่ฮอร์ฮอร์โมนกิ่งทองเนี่ย แน่นอนครับ
แล้วข้าวก้อนมันได้อย่างนี้ไหมพี่
ไม่ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เนาะ
อืม ขนาดแฟนยังบอกเลย โอ้โห แฟนก็ไม่พูดนะว่าเออข้าวดีไม่ดีเงียบหรือดีใจไม่รู้
อ่า อ่า
อืม ขนาด อ่า พี่เมียเขายังบอกเฮ้ยเอ็งข้าววันนี้หญ้าไม่ค่อยมีนะเออ
โอ้มันลดลงไปแต่ก้อนนี้มันเยอะใช่ไหมพี่
ลด เยอะ เยอะ เยอะมากครับ ผมผมต้องตัดอะงวดนี้ผมไม่ไม่ไม่ต้องตัดเลยนะ
โอ
เนี่ยแปลงเนี้ยหมดเลย้เนี่ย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 
อ่า
ผมไม่ไม่ต้องตัดเลย
ครับ
ผมเอาเนี่ยฉีดปุ๊บคุม คุม อืม แน่นอนครับ
เราเองเราก็ยังงงเลยว่ามันไปไหนยาใช่ไหมครับ
ก็ว่างั้นนะครับเออผมก็งงเออ
อืม
อย่างเงี้ย ฉีดถ้าถ้าเป็นเมื่อเมื่อก่อนนี้จะตามไม่ได้ทันเลยเนี่ยเนี่ยเริ่มเริ่มตามตามทันตามทันแล้วพอดีเลยแล้วแล้วแล้วมันเรื่องหมดเลยนะ
อ๋อมันจะ summer เลยใช่ไหมพี่
ทุกที่ เสมอมันออกจะออกเสมอกัน ถ้าเมื่อเมื่อก่อนนี้ถ้าเราไม่ฉีดเนี่ย มันจะออกไม่ไม่ค่อยเสมอตรงนู้นไม่ออกตรงนี้ไม่ออก
อ๋อ
เสมอเลยครับตั้งแต่สังเกตเนี่ยเรื่องเรื่องหมดเลยนะ
อ่าครับ
เป็นเป็นเป็นทุ่งเลยเนี่ย
ครับ ก็เลยประทับใจเลยใช่ไหมพี่
ประทับใจมากเลยอ่ะ
อืม แต่ข้าวดีของพี่เยอะไหม กว่าที่แล้วครับ
ก็ก็เยอะพอสมควรนะครับเออใช่
อ๋อเยอะพอสมควรนะแต่ตอนนี้มองดูแล้วมัน
บางลงครับมัน
เออ ใช่ครับ โอ้โห
หนวดแมวด้วย
แล้วนี่พี่ใช้อะไรนะผม อยากรู้เหมือนกันนะครับเนี่ยพี่ใช้อะไรเนี่ย
เนี่ยครับ
โอ้
เล็ดละวาย
นี่ครับ
บำรุงดินก้อนนะครับเนี่ย
นี่เลยของของพี่ใช้เลสละวา
ใช่เราบำรุงดินแรกปุ๊บเสร็จแล้วเราก็ฉีดกิ่งทองตาม
โอ้ชีกิ่งทองฮอร์โมนนะครับ
ครับฉีดเรื่อยๆครับสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเราฉีดเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
แต่อย่าฉีดเยอะฉีดเยอะ
สุดยอดมากเลยข้าวพี่
อืมมันต้นต้นข้าวเราจะกิน อ่า ดึงแร่ธาตุมาหมดเลยครับเนี่ย
โอ
ไม่เหมือนปุ๋ยเคมีปุ๋ยปุ๋ยเคมีมันดึงมาไม่ค่อยหมดครับถ้าเราใส่แล้วดิน้ดินเราจะเสื่อมด้วย
้ โอ ครับผมโอ้โห
อืมมีผลมากเลยอ่ะ
ยอดประทับใจแน่นอน
ใช่ แล้วกิ่งกิ่งท้องเนี่ยไม่เป็นอันตรายด้วยครับ
สุดยอดครับพี่
ฉีดนี้เราเปิด เปิดเปิดแมสเปิดเปิดหน้ากากได้เลยฉีด
โอ้
เนี่ยสำคัญปลอดภัยอันดับแรก
ปลอดภัย แก่ตัวเรา
ใช่ครับ
สุขภาพเราก็
ดีเลยครับ
โอ้นี่นะครับแล้วลดต้นทุนไปเยอะไหมพี่
ลดมากเลยอ่ะ
อืมลดไปเยอะเลยเนาะโอ้
อืม
คราวนี้ ไปยันนู้นเลยนะ
ครับ
สวยมากเลยพี่
ขึ้นเสมอเลยครับผมว่าเออ
เสมอเลยก้อนที่เขาทำเคมีนี่ยังสูงๆต่ำๆใช่ไหม
ไม่เสมอ ไม่เสมอสูงๆต่ำๆแล้วออก ข้าวจะออกไม่พร้อมกันด้วยครับ
โอ้
นี่ออกพร้อมกันหมดเลย
ครับโอ้โห
ผมก็ยังตกใจเออเกี่ยวแน่ เกี่ยวกับสองตัวนี่แน่ครับ
อืม